สวัสดีค่ะ เปิดภาพน้ำท่วมรีสอร์ทบ้านพักในพื้นที่อำเภอไทรโยค จากที่ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ทองผาภูมิ และไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมจำนวนมาก และมีน้ำป่าไหลบ่าจากที่สูงลงสู่แม่น้ำแควน้อย มีปริมาณน้ำจำนวนมาก ด้านชลประทานแจ้งการระบายน้ำผ่านเขื่อนแม่กลองในปริมาณมากกว่า แปดร้อย รบม.ต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง เมตรที่ผ่านมา ส่งผลให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำแควน้อย ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงถ้ำกระแซ หมู่หนึ่ง ตำบลวังโพ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งสองฝั่งแม่น้ำได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำป่าไหล น้ำไหลบ่าเข้าท่วมโรงแรมรีสอร์ท อาคารที่พักจมน้ำ แพพักลอยเคว้งคว้างกลางแม่น้ำแควน้อย ถ้ำกระแซ ทางรถไฟ มีพืชผลการเกษตรเสียหายจำนวนหลายพันไร่ สวนรีสอร์ท โรงแรมที่พักเสียหายหนักต้องยกเลิกการให้บริการที่พักแก่นักท่องเที่ยวที่สั่งจองที่พักล่วงหน้า สำหรับสถานการณ์ระดับน้ำล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกเจ็ด น้ำจากแม่น้ำแควน้อย ล้นตลิ่งเข้าท่วมรีสอร์ทบ้านพักในพื้นที่อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ระดับน้ำยังคงที่ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ